เสี่ยวฟาน จิงหยุนสารภาพผิดแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไป
คุณลุง ตอนที่พ่อของผมไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอม เขาขอให้คุณทำสิ่งเดียวกันนี้ แต่ตอนนั้น คุณไม่คิดจะช่วยครอบครัวผมเลย นี่เป็นสิ่งที่คุณทำมันด้วยตัวเอง ในชีวิตก่อน ฉันถูกจำคุกอย่างไม่ยุติธรรม พ่อของฉันคุกเข่าขอร้อง แต่ลุงของฉันไม่เคยผ่อนปรนเลย ใช่ แม้แต่พ่อของฉัน ก็ไม่สามารถยืนขึ้นได้ คนใจดำเหล่านี้ ไม่แม้แต่เอาใจใส่เขา และยังเยาะเย้ยเขา เอาล่ะ มีอะไรจะพูดอีกไหม ไม่ใช่ว่านายพูดว่า ถ้าฉันคือหลี่ไท่ซวน นายจะคุกเข่า แล้วเรียกฉันว่าคุณปู่หรอ
หลี่เสี่ยวฟาน แกอย่ารังแกคนอื่นให้มากนักนะ ทำไม อยากให้ฉันคุกเข่าหรอ
แกคิดว่าแกเป็นใคร เราไม่เห็นจำได้เลย ว่าแกเป็นประมุขของตระกูลหลี่ อย่าคุกเข่านะ ช่างมัน อย่ายุ่งกับเขา หลี่เสี่ยวฟาน แกมันคนชั้นต่ำ และแกไม่มีสิทธิ์ทำให้เราคุกเข่า คุกเข่าซะ
เอื้อ
เอื้อ แรงกดดันที่น่ากลัวนี่อะไรกัน
ฉันยืนไม่ไหวแล้ว
ยังไม่คุกเข่าอีก
น้องรอง ทำไมน้องไม่คุกเข่าก่อน ไม่ไม่ไม่ พี่นั่นแหละ พี่ใหญ่ต้องคุกเข่าก่อน
ฉันคุกเข่าแล้ว ฉันคุกเข่าแล้วคุณปูลี ให้ฉันพักเถอะ
เราขอให้คุณปู่เมตตาด้วย
ส่งผังตระกูลมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ